สวัสดีครับทุกทุกคนครับก็กลับมาเจอเจอกันอีกแล้วครับกับตุ๋งคอนเนอร์อีกเช่นเคยครับวันนี้ผมก็มีแนวทางฟุตบอลดีๆมาคัดและเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้ร่วมสนุกกันอีกแล้วครับวันนี้ห้าคู่ครับจะมีคู่ไหนบ้างครับคอมเมนต์มาได้นะครับระหว่างค่ำคืนนี้ครับโอ้ก็ถือว่ามีหลากหลายรายการให้เลือกชมและเลือกเชียร์ครับหลากหลายลีกกันเลยทีเดียวมีทั้งคู่ใหญ่ๆคู่เด็ดคู่มันครับบอลเล็กบอลน้อยที่ผมได้คัดสรรมาให้ครับก็ถือว่าเป็นอีกคู่ที่น่าสนใจและเป็นอีกหลายๆคู่ที่น่าจับตามองครับค่ำคืนที่ผ่านมาก็ถือว่าหวานเจี๊ยบหวานจอยอร่อยกันไปเลยครับค่ำคืนที่ผ่านมากับแนวทางฟุตบอลที่ผมได้คัดจัดวางไว้ให้ก็ถือว่าตัวหนักตัวเน้นหรือชุด วี ไอ พี ก็ถือว่ามาครบกันเลยทีเดียวครับก็บอกไปแล้วหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดอยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์ครับใต้โปรไฟล์ของผมจะมีคำอธิบายและรายละเอียดครับหรือสกิด add เข้ามาได้ครับ แอท ที ที ห้าแปด ครับในครอบครัวของเราไม่มีทั้งอินฟูกูรูชั้นนำคอยให้คำแนะนำคอยวิเคราะห์ค่าน้ำดัชนีกระแสบอลต่างประเทศครับวันนี้ผมก็นำมาคัดมาจัดให้อีกแล้วครับถ้าไม่อยากพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ผมขอคนละหนึ่งหัวใจคนละหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและค่ำคืนนี้ครับงั้นเราไปลุ้นกันที่คู่แรกเลยครับระหว่าง arsenal ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้พรีเมียร์ลีกของค่ำคืนนี้ก็เป็นอีกคู่ที่น่าสนใจเป็นอีกคู่ที่น่าเลือกชมและเลือกเชียร์วันนี้จะลงสนามในเวลาสี่ทุ่มครึ่งของเวลาประเทศไทยครับ ทาง arsenal วันนี้ก็ต่อให้ถึง ศูนย์จุดห้า หรือครึ่งลูกครับไปดูฟอร์มก่อนลงสนามและผลงานกันทั้งสองทีมเลยครับทางฝั่ง arsenal เองครับห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาก็ถือว่าชนะมาสี่สะดุดไปหนึ่งเกมที่แพ้พ่ายให้กับลิเวอร์พูลกับการที่ออกไปเยือนครับและวันนี้ได้รับบทบาทการเป็นเจ้าภาพครับก็ถือว่าก่อนหน้านี้ครับทำผลงานได้ดีชนะ นอตติงแฮมฟอเรสต์มาแล้วสามประตูต่อศูนย์ในรังเหย้าของตัวเองครับในนัดล่าสุดก็ชนะแอตบินเบามาแล้วสองประตูต่อศูนย์ครับก็ถือว่ามีความมั่นคงมีความเฉียบขาดมีความมั่นอกมั่นใจเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้าที่เสียประตูได้ยากครับและก็ ทำผลงานได้ดีครับไม่ว่า จะเป็นของเรื่องประสบการณ์หรือมุมต่างๆภาพรวมในค่ำคืนนี้บอกได้เลยก็ถือว่าเป็นพระเอกของค่ำคืนนี้ครับส่วนในเรื่องของทางทีมเยือนครับสองเกมล่าสุดที่ผ่านมาก็ถือว่า อย่างแมนซิตี้ครับ ก็ชนะแมนยูมาสามประตูต่อศูนย์ในนัดล่าสุดก็ชนะนาโปลีมาสองประตูต่อศูนย์ครับเกมนอกบ้านวันนี้ก็ถือว่ายังไม่มีผลงานครับอันนี้คือสองเกมในบ้านนัดล่าสุดที่ผ่านมาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับเกมในบ้านก็ถือว่าเชื่อมั่นเชื่ออกเชื่อใจแหละแต่เกมนอกบ้านของเขาวันนี้ก็ถือว่ายังเป็นรองอยู่พอสมควรครับไม่ว่าจะเป็นเกมเย้าเกมเยือนครับก็ถือว่ามาลุ้นกันเลยว่าผลจะออกมาเป็นยังไงครับทัศนะหน้าช่องในค่ำคืนนี้ มุมมอง ในระบบของ arsenal ก่อนครับจะจัดลง สี่ สาม สาม ครับไม่ว่าจะเป็นโดนี่มาดูเอกเอเก้ครับค่ำคืนนี้จะได้รับกับเป็นกองหน้ายืนกองหน้าหัวหอกหน้าไอไอเขาเรียกว่า กองหน้าล่าเป้าครับส่วนในเรื่องของแมนซิตี้ครับก็จะมีกุนซือเป๊ปวันวันนี้จะจัดในรายการของ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับค่ำคืนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคู่ที่จะเป็นเกมเย้า ระหว่างเกมเย้าของค่ำคืนนี้ครับผมว่าทางมุมของผมว่าทางมุมของ arsenal ครับน่าจะเปิดบ้าน ด้วยด้วยฟอร์มที่ดุดันมากกว่าครับผมว่าวันนี้จากกระแสวงในและกระแสฟุตบอลต่างประเทศมองว่า ทาง arsenal ครับน่าจะเปิดประเดิม ให้เห็นตั้งแต่ครึ่งแรกเลยด้วยซ้ำครับวันนี้จัดไปว่า arsenal ไม่แพ้ในบ้านแน่นอนครับและเราก็ไปต่อไปลุ้นกันที่คู่ที่สองเลยครับ ระหว่างบาร์เซโลนาครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเกตาเฟ่ครับคู่นี้ผมมีให้เลือกสองมุมครับมุมแรกให้มองไปที่สกอร์สูงได้เลยผมว่าเล่นในบ้านไม่ว่าจะกำลังใจครับบวกกับฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีมีความดุดันเป็นทุนเดิมครับไปลุ้นกันไม่ที่สามไม่ที่สี่ได้เลยและก็มองฟังฝั่งทีมเจ้าถิ่นกันเลยครับเพราะเกมเย้าเกมเยือนไม่ว่าจะไปออกซ่านอกบ้านก็ถือว่าเก็บตรงเก็บแต้มมาอย่างดีแล้วก็เกมในบ้านวันนี้เล่นต่อหน้าแฟนบอลครับเสียงเชียร์จะคอยหนุนหลังให้พวกเขาได้ทำประตูส่วนในเรื่องของศักยภาพของตัวผู้เล่นเองก็ถือว่าคุณภาพของทีมยังไว้ใจใต้ตลอดมาครับเกมเย้าเกมเยือนเกมลุกเกมรับก็ถือว่าอยู่ครบองค์ประกอบกันเลยทีเดียววันนี้จัดไปที่บาร์เซโลนาครับและเราก็ไปต่อไปลุ้นกันที่คู่ที่สามนะครับ ระหว่างโอลิมปิกมาร์เซยครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับคู่นี้ต้องขอแนะนำให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนครับไม่ว่าจะเป็นเกมเย้าครับที่ทำผลงานได้ดีห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีตลอดครับภาพลักษณ์โดยรวมต่างๆติด ภาพรวมต่างๆไม่ว่าจะเป็นกองหน้าที่ทำตรงทำแต้มและมีความเฉียบคมและมีความเฉียบขาดกองหลังก็ถือว่าเจาะได้ยากครับเสียประตูได้ยากจริงๆครับกับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับส่วนในด้านของเรื่องของเจ้าถิ่นวันนี้ยังเป็นรองครับมุมมองยังเห็นว่ามีจุดอ่อนได้อยู่ครับมีปัญหาในเรื่องของแนวรับครับอาจจะมีหลุดมีร่วงมีไหลกันไปบ้างครับจากกระแสวงในและข้อมูลที่ผมได้คัดได้จัดได้เจาะมาผมเชื่อว่าทางฝั่งทีมเยือนครับกอดกลุ่มคุมกำลังมาออกนอกบ้านค่ำคืนนี้มีชัยชนะให้เห็นแน่นอนครับวันนี้จัดไปที่ปารีสครับและเราก็ไปต่อไปลุ้นกันที่คู่ที่สี่เลยครับระหว่างไวกิ้ง เอฟ เค ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมนครับคู่นี้ต้องขอแนะนำให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเจ้าบ้านครับเพราะเล่นในบ้านมีความมั่นอกมั่นใจอย่างยิ่งพอเกมในบ้านโคตรจะแข็งและเดี่ยวแน่นมากเลยกองรับของเขานี่เจาะได้ยากครับเสียประตูได้ยากส่วนกองหน้าก็ถือว่าได้รับบทบาทการเป็นล่าแต้มครับได้รับบทบาทการออกไปล่าแต้มผมว่าวันนี้ไวกิ้ง เอฟ เค ได้เฮต่อหน้าแฟนบอลแน่นอนครับวันนี้จัดไปที่ไวกิ้ง เอฟ เค ครับและเราก็ไปต่อไปลุ้นกันที่คู่สุดท้ายเลยครับระหว่างไวกิ้งเกอร์ครับเลวิกวันนี้เปิดต้อนรับ การมาเยือนของเฟมเลจาวิกครับคู่นี้ต้องขอแนะนำให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเจ้าบ้านครับอยู่ชื่อชั้นหัวตารางครับฟอร์มการเล่นก็ถือว่าไม่ต้องบรรยายใดๆครับไม่ว่าจะประสบการณ์ไม่ว่าจะเรื่องผลงานศักยภาพของตัวนักเตะคุณภาพของทีมครับก็ถือว่าอยู่ครบจบทุกจุดครับวันนี้ใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งแน่นอนครับได้รับบทบาทการเป็นเจ้าภาพยิ่งเล่นต่อหน้าแฟนบอลครับใส่เต็มข้อแบบนี้ไม่มีให้หลุดมือแน่นอนครับวันนี้เปอร์เซ็นต์การทำประตูมีสูงมากกว่าครับค่อนข้างดีมากกว่าครับวันนี้จัดไปที่ไวกิงเกอร์เลยาวิกได้เลยครับ ก็จบกันไปแล้วครับห้าคู่ที่ผมได้คัดสรรมาให้ครับไม่ว่าจะเป็น arsenal บาร์เซโลนาแล้วก็อีกมุมคือกดไปที่สกอร์สูงคู่ที่สามของเราก็คือปารีสแชงแชกแมงครับคู่ที่สี่ไวกิ้ง เอฟ เค และคู่ที่ห้าก็คือไวกิ้งเกอร์เลยาวิกครับก็จบกันไปแล้วครับห้าคู่ที่ผมได้คัดสรรมาให้หากพ่อบ้านแม่เรือนด้านหน้าด้านในพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้มากกว่านะช่องหน้าไลน์ครับใต้โปรไฟล์เลยครับ สกิดเข้าไปดูผลงานของผมได้เลยก่อนจากกันวันนี้ขอให้มันหมานขึ้นก่อนนะครับสวัสดีครับ